สวัสดีค่ะทุกทุกคน วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับอุเทนรีวิว อี พี ที่ ห้าสิบ จ้า และ อี พี ที่ ห้าสิบ ของเรานะคะ เราก็มาถึงครึ่งทางกันแล้วนะคะ เราก็จะไปอีกครึ่งทางให้ครบร้อยกันไปเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ติดตามอุเทนรีวิวของเราและคลิปนี้นะคะ เราจะมานำเสนอสินค้าที่เป็นเครื่องประดับที่จัดใหญ่จัดเต็มจัดหนักมากๆสำหรับคุณลูกค้ากันเลยก็ว่าได้นะคะ สินค้าที่เป็นเครื่องประดับที่ดูแพงนะคะ อัปเกรดความผ่องนะคะ ความสว่างบนตัวของคุณนะคะ แล้วเรานะคะ ก็จะนำเสนอสินค้าที่มีความวิ้งวับนะคะ ช่างเจิดจ้ามากๆเลยนะคะ กระแทกเข้าไปในดวงตาเลยนะคะ อาจจะทำให้คุณตาบอดเลยก็ว่าได้นะคะ และถ้าใครปวดตาขอเสนอนี่เลยค่ะ ออฟหยอกๆนะคะ เพราะว่าเราจะมานำเสนอสินค้าของคนอื่นทำไมล่ะ เราก็ต้องนำเสนอสินค้าของเราสิจ้า เพราะว่ามันยังไม่เข้าเรานั่นเองค่ะอ่าเราก็เลยนำเสนอไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูสินค้าที่เรามานำเสนอในวันนี้กันดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกของเราเลยค่ะ เป็นชิ้นที่ชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มชิ้นใหญ่มากๆสำหรับสร้อยข้อมือลายแพรเบนนะคะ นี่เลยค่ะ มาพร้อมกับหัวจากัวฝั่งเพชรสวิตตัวนี้เลยค่ะ เก๋ๆวิบวับเข้าตามากๆนะคะสำหรับรายนี้ค่ะ และมากันที่สร้อยคอของเรานั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นสร้อยคอน้ำหนักสองบาทนะคะ เป็นสร้อยคอลายเบนนะคะ ฝังด้วยเพชรสวิตแล้วก็เป็นงานฉลุมีสองแบบสองสไตล์นี่เลยค่ะ เก๋ๆมากๆเลย และมาด้วยค่ะมินิมอลของเราค่ะ อันนี้นะคะจะอยู่ที่น้ำหนักหนึ่งสลึงนะคะ ฝังเพชรสวิตแล้วก็ลงยาวหัวใจน่ารักน่ารักสีแดง แล้วก็มีสีอื่นกันด้วยนะคะสำหรับงานมินิมอลเลยค่ะ และอีกหนึ่งชิ้นค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นที่ดิฉันใส่อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นแหวนกุหลาบฝังเพชรสวิตนั่นเองค่ะ น้ำหนักหนึ่งบาทตัวนี้นะคะ งานนี้เก๋ไก๋แบบคุณนายมากๆค่ะ ใครใส่แล้วรับรองว่าเก๋มากๆเข้าตาแน่นอนค่ะ เพราะว่าดอกนี้สะพรั่งมากค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ อี พี ที่ ห้าสิบ ของเราถูกใจกันไหมคะสำหรับชุดใหญ่เน้นใหญ่จัดหนักจัดเต็มแบบนี้ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ทางเพจ Facebook นะคะ ห้างทองอุเทนอยุธยานะคะ หรือว่าจะทางไลน์ของเราก็ได้นะคะ แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางค่ะ นั่นคือ TikTok ห้างทองอุเทนของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ YouTube ห้างทองอุเทนอยุธยากันไว้ด้วยนะคะ ขอให้ลูกค้าพบเจอสิ่งที่ดีงามสุขภาพแข็งแรงห้างทองอุเทนขอบคุณค่ะ